วันนี้เราเล่นคีย์บอร์ดอยู่ พอเราเล่นปุ๊บงูก็ออกมาลำเลย
ดูดู
ชูครีมก็เอาหัวดานสงสัยอยากออกมา เชดด้าก็เลื้อยไปเลื้อยมา เหมือนสงสัยว่าเสียงนี้มาจากไหน ชิฟฟ่อนก็ยังงงๆอยู่ เอ๊ะนี่มันเสียงอะไรนะ แต่ตัวที่รู้สึกจะลำบ่อยที่สุดเนี่ย น่าจะเป็นชูครีมนี่แหละ โยกไปโยกมา ชีมันก็ยังนิ่งๆ คีปคูลให้สมกับเป็นลูกผู้ชาย
กำลังเล่นเพลงให้งูฟัง RoyKaew เล่นปุ๊บ งูก็ออกมาลำกันหมดทุกตัวเลยครับตอนนี้ นะครับ เนี่ย ทุกตัวลำหมดเลยตอนนี้
ป๊าป๊าก็ยังบอกเลยว่างูออกมาฟังเพลงของเรา
เต้นหมดเลย เล่นเพลงให้งูฟังเหรอลูก
เล่นเพลงให้งูฟังเพิ่งได้มาใหม่
เดี๋ยวนี้เขาไม่เป่าปี่แล้วนะติ๊ก
อ่าไม่เป่าปีแล้วเล่นเพลงให้งูฟัง
เล่นเปียโนแล้ว
แต่งูมันบอกว่าไงรู้ป่ะ มันจะนอน
ไม่ใช่